ฮานอยวันนี้นะครับ เมื่อวานนี้เข้า 96 นะครับผม อย่าลืมกดติดตามเพจนะครับผม เพจอ.ไพร เลขเด็ดนะครับ เจอกันไลฟ์สดนะครับผม มันรวม3นอย นะครับ เมื่อวานนี้เข้า 96 VIP นะครับ มีใครได้บ้างนะครับผม มีใครได้บ้างเนาะ อยากได้หวยรัฐบาลก็อยู่ในเพจนะครับผม เจอกันไลฟ์สดนะครับ วันที่ 16 นะครับ ตอนเช้า วิ่งรูด 7 กับ 0 นะครับ เบิ้ลนะ สายเบิ้ลนะ นะครับ <coughs> ระวังกลับหัวนะครับ 92 นะ ใครจะเล่นกลับหัวก็ได้นะ 92 93 นะครับ ผมไม่ได้กลับให้นะครับ จะมาตัวเดิมไหมนะครับ สายเน้นนะครับ สายเน้น สายเน้นนะครับ กันทุนไว้หน่อยนะครับ 2 ตัวนะ ติดไว้บ้างนะครับ กันทุนนะ 20 90 นะครับ 90 60 นี่ตัวเดียวกันนะครับ ระวังกลับหัว ครับ สายด่วน ให้ไปเลยนะครับสายด่วนนะ มีอยู่2ตัวนะครับ37 57นะครับสายด่วนของเราวันนี้นะครับ ชุดเน้น นะครับผม วิ่งลูดนะวิ่งลูดนะครับผม วิ่งลูด ฟัน7นะครับ เหลือ3ตัว ต้องตามนะครับ3ตัวนะครับผมต้องตามนะ ตัวแดงๆนะครับขอเน้นนะ นะครับ06 20ไปตัดเอานะครับ06 20ไปตัดเอาขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ งวดที่แล้วก็ฟัน96นะสายด่วนนะครับทุกท่านนะ ตามนี้นะครับ ขอให้เข้า3ตัวนะครับผมขอให้เข้า3ตัว ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ